สวัสดีครับ คุณรู้จักน้ำมันปลาแค่ไหนก่อนที่คุณจะไปหาซื้อมารับประทาน คุณมีความรู้หรือยังครับ วันนี้ผมจะมาให้ความรู้นะครับ มาดูกันเลย ว่ามันดียังไง มีประโยชน์ยังไง ทำไมเขาจึงเรียกน้ำมันปลา ดูอย่างไรถึงรู้ว่าน้ำมันปลาที่ดี มาดูกันครับ สุดยอดประโยชน์ของน้ำมันปลากับการดูแลสุขภาพ มีอะไรบ้าง มาดูกันครับ สมอง น้ำมันปลาช่วยสมองยังไง 1. ช่วยให้คิดไวขึ้น 2. ความจำดี 3. สมองสดชื่น ไม่อ่อนล้า 4. ป้องกันโรคสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์ น้ำมันปลากับหัวใจ น้ำมันปลาดูแลหัวใจในด้านไหนบ้าง มาดูกันครับ 1. ช่วยลดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี หรือ LDL ไตรกลีเซอไรด์และเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดดี HDL 2. ช่วยลดความข้นหนืดของเลือด ทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น 3. ป้องกันหลอดเลือดอุดตันจากการจับตัวของเกล็ดเลือด 4. ป้องกันการเกิดตะกอนสาเหตุของหลอดเลือดตีบและอุดตัน น้ำมันปลากับโรคข้อเสื่อม น้ำมันปลามีประโยชน์กับโรคข้อเสื่อมยังไง มาดูกันครับ น้ำมันปลาช่วยลดการสร้างสารที่ทำให้เกิดการอักเสบ จึงช่วยลดการอักเสบและบวมของข้อได้ ตัวนี้แหละครับ เรื่องข้อเสื่อม ข้ออักเสบหรือรูมาตอยด์น้ำมันปลาช่วยในด้านตัวนี้สำคัญเลยครับ น้ำมันปลามีประโยชน์แต่ละช่วงวัยยังไง มาดูกันครับ ทารกและสตรีตั้งครรภ์ น้ำมันปลาไปช่วยอะไรให้กับทารกและสตรีตั้งครรภ์ สตรีตั้งครรภ์และทารกทานเพื่อพัฒนาการเรียนรู้และการเจริญเติบโตของสมองให้ดีขึ้น วัยเรียนทานน้ำมันปลา น้ำมันปลาไปช่วยไงกับวัยเรียน วัยเรียนทานน้ำมันปลาเพื่อเสริมสร้างสมาธิและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมองให้ดีขึ้น วัยทำงานทานน้ำมันปลาจะช่วยอะไร ช่วยเสริมสร้างสมาธิและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมอง และลดความเสี่ยงของการเกิดโรคเรื้อรังต่างๆ เช่น โรคไขมันในเลือดสูง โรคหัวใจ เป็นต้น วัยสูงอายุทานน้ำมันปลาช่วยในด้านไหน วัยสูงอายุทานเพื่อป้องกันภาวะสมองเสื่อม หรือโรคอัลไซเมอร์ และบรรเทาอาการของโรคเรื้อรังต่างๆ เช่น โรคข้อเสื่อม โรคเบาหวาน เป็นต้น น้ำมันปลาที่ดีดูอย่างไร ต้องมาจากแหล่งที่ดี เขาจึงเรียกน้ำมันปลาที่ดี 1. ผลิตจากโรงงานที่เชื่อถือได้ และได้รับการรับรองมาตรฐาน GMP BPC และ ISO 9001 2. วัตถุดิบมีคุณภาพตามมาตรฐานทางเภสัชและมาตรฐาน GOTS 3. ต้องนำเข้าจากประเทศที่มีแหล่งของปลาที่มีโอเมก้า 3 สูง